มาดูองค์พุทธจารย์โตกันนะ <laughs> จะวาดเหมือนไหมนี่ผมได้คู่กับองค์หลวงปู่ทวดเลยครับแต่รูปนี้คงไม่ละเอียดเท่าองค์หลวงปู่ทวดนะครับ เพราะว่า <laughs> ความละเอียดจะต่างกันนะครับเพราะว่าวาดวันเดียวเสร็จกับวาดเป็นเดือนเป็นหลายๆเดือนจะต่างกันนะความละเอียด แต่จริงๆอะผมจะวาดองค์รอเก้าแต่ผมหาภาพที่ผมอยากจะวาดไม่เจอ ผมก็เลยเอาวาดสมเด็จโตก็ได้เบอร์อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างพลังงานบางอย่างให้ผมวาดนะ โอเคครับอย่ามาดูองค์พุทธจารย์โตครับขอบคุณ งานล้ำรั้วมันที่โรบินสันลพบุรีครับ ติดคุณอาไว้ด้วยคุณอา จัดงานคุมงาน ร้านหอยทอดครับ หอมจังเลยสั่งกินอีกแล้วผม โอเคครับขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อน้ำแดงมาให้ครับ ถือว่าบูชาองค์หลวงปู่ทวดองค์พุทธจารย์โตเลยครับขอบคุณคุณลุงครับวาดต่อแล้วครับเดี๋ยวไปดูองค์พุทธจารย์โตจะวาดสวยไหมเนี่ยเหมือนไหมเนี่ยสู้ตายครับ